นี่ครับ
เมนูใหม่หม้อแม่จูนแกงซี่โครงหมูขุนครับ
โอ้ยอยากกิน ซี่โครงเขาจะใช้แบบเนื้อลุ่ยออกมาอย่างนี้แหละเห็นปะกับข้าวสวยร้อนๆครับ นุ่มมาก มีเอ็นอย่างนี้ด้วยนะ แกฉันชอบความแบบ เวลาเขาทำเมนูแต่ละทีคือเขาไม่เล่นนะ หรือให้มาแบบอย่างเงี้ย อะไรขนาดนั้นนะคุณน้า เปื่อยเวอร์ อร่อยมาก